ครับตอนนี้เราก็เช็คอิน เข้าที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มานอนพัทยาสองคืนนะครับ โรงแรม เอ วัน
แม่อยู่ไหนอ่ะ
แม่อยู่ที่ ล็อบบี้ นี่อยู่ไหนครับเจได
โรงแรมของเรา
ตอนนี้เราอยู่พัทยา
เอา
อ่าไปได้แล้วไปเร็วเจไดไปห้อยโหนเลย ให้พี่เขาพาไปส่ง
ขึ้นเลยครับ
ห้องสามสามศูนย์สี่ครับ
นั่งเลยครับ หันหน้าทางนู้นเลยโอเคจับแน่นๆแจ๋ว อ้าว let's go ไปแล้ว
โอ้โห
ครับกดได้เลยครับ ชั้นไหนครับ
อ่าตอนนี้เราก็มาถึงห้องพักแล้วนะครับ ชั้นสามนะครับสามสามศูนย์สี่ ดูห้องนี้เป็นไงบ้าง
เตียงนอนด้วย มีต้องเติมด้วย
ว้าว ห้องน้ำแจ่มเลยโยดา
ห้องดีเลย
โอ้ยจะได้มีอ่างอาบน้ำด้วย
โอ้ยห้องสวยเลยลูก
อ้าวพี่เขาเอากระเป๋ามาส่งแล้ว
ขออนุญาตนะครับ
ห้องเป็นไงครับห้องเป็นไง
แม่
ครับ
ดูห้องพักของเราสิ
ครับ
ครับ
ครับลูก
นี่ครับห้องพักของเรา หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
โอเคครับผม ตู้เย็นนะครับตู้เย็นตู้เย็นอยู่นี่นะครับ ตู้เย็นอยู่นี่
โอเค
ครับผม เออเออ
หนึ่งเลย
หนีบมือเขา
อยู่ทุกวันจะหนีไปทุกวัน
พี่เขาอีก โอ้จะได้นอนสบายเลยเหรอ
อันนี้อ่าแล้วก็ตู้เสื้อผ้าอยู่นี่นะครับเอา
เขาก็มีน้ำดื่มให้เราสี่ขวดนะครับ มีแก้วชงกาแฟ กาต้มน้ำร้อน
ว่ายน้ำบอกพ่อไป
นี่ครับเป็นชุดๆเลย
พ่อแบงค์
อะไรครับ
หนูอยากเล่นสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำเหรอ นั่นนะเดินไปดูหน้าห้องสิ
อยากเล่น
นี่โต๊ะแป้งกระจก นี่หน้าระเบียงเรา ระวังตกนะลูก
หนูอยากต้องใส่ได้สะ
ไม่ปีนแบบนั้นครับลูก
อันตราย ข้างหน้านี่ก็เป็น เอ วัน นะครับ เครือเดียวกันนะครับ เจ้าของเดียวกัน นู่น ซูมหน่อย นี่ครับ ชายทะเลพัทยา
หนูอยากไปนู่น
ชายหาดนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปเที่ยวกันข้างหน้านะครับ ตอนนี้เราก็มาเล่นน้ำนะครับ ที่สระว่ายน้ำนี้ สไตล์โมร็อกโกนะครับ ในส่วนของแฟกโกโก้นี่ เจะได้จะได้มานั่งนี่จะได้ อืม คนเต็มเลย คนเต็มเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาเล่นน้ำกันที่แฟกโกโก้นะครับสระว่ายน้ำส่วนกลางของ A-One Pattaya เขานะครับ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำสไตล์แบบนี้เลยสีสันนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงเย็นเศษๆนะครับคนก็ลงมาเล่นน้ำพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยเพียบเลยเดี๋ยวถ้าไงผมถ่ายวิดีโอเก็บไปให้ชมด้วยนะครับนู่นหันกล้องมาตรงนู้นเลย เป็นไงบ้างโยดา ไป ลูกจะได้ ไม่ร้อนเหรอ ฮะ โอ้เต้นกันใหญ่เลยครับดีเจเปิดเพลงชลล่าครับ ถูกใจสาววัย วัยทอง อ่า อ้าว อ่าดูน้องคน โอ้เต้นกันใหญ่เลยครับชลล่าครับ ไปไหนลูก
ไปเล่นไซเดอร์ตัวเล็กครับ
ไปเล่นอันใหญ่กับพ่อไหม เดี๋ยวไปเล่นอันอันใหญ่กับพ่อดีกว่าเล่นอันใหญ่ เฮ้ย ครับเจไดมาแล้วครับ ลงมาเลยลูก กินกันอร่อยเลยนะครับ บุฟเฟ่อาหารทะเลนะครับแต่ผมมาสั่งเบียร์มาแก้วหนึ่งใหญ่ๆเลย หอยกุ้งปูหอยนางรม นี่พาไปดูครับคนนั่งกินเต็มเลยนะ อยู่ใน เอ วัน นะครับ ห้องอาหาร Boss Restaurant นี่พาไปดูหน้าตาลายอาหารนะครับ อุ้มโยดามาด้วยนะครับเนี่ย หมึกก็มีนะ หมึกหมูเนื้อนะครับ หอยนางรมนะครับ กุ้งแต่หอยนางรมมันเป็นหอยนางรมเกาหลีนะ อืม นี่เรามาดูลายนี้ เต็มเต็มเลย โอ้โหสีเนื้อสดมาก นี่ครับอยากกินอะไรก็เดินมาบอกเขาได้เลยนะครับนี่เขาย่างเตรียมไว้แล้ว เดินไปดูลายทางนู้นมั่ง นี่เป็นลายที่ขนม ครับของว่างนะครับเค้กต่างๆขนมปังต่างๆครับนี่มัสเมลโล่ ช็อกโกแลตปั่นสดครับ ปังขนมปัง นี่ก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่ดูนี่มีอะไรบ้าง นี่เป็นอาหารเกี่ยวกับพวกสปาเกตตี้ เป็นเน่ครับสปาเกตตี้แบ็ค พิซซ่าหน้าต่างๆนะครับ ส่วนนี้เป็นติ่มซำนะครับบุฟเฟ่ต์หมดเลย ส่วนนี้อยู่ในส่วนของอาหารญี่ปุ่นครับ ข้าวปั้นหน้าต่างๆนะครับ มีแซลมอนด้วย ไข่ปูดำ โอ้อยากได้อะไรบอกครับ นี่ก็เป็นเครื่องเคียงน้ำจิ้มของอาหารญี่ปุ่นเขา ส่วนนี้ก็เป็น เครื่องเคียงของหอยนางรม นะครับ อยากกินอะไรก็เดินมาบอกนี่ผลไม้อยู่นี้นะครับ
ที่เป็นเพราะกาแฟจริงๆอย่างเดียว
นี่ผลไม้อย่างนี้ตอนนี้เราก็ตื่นเช้ามารับประทานอาหารนะครับที่ โบ๊ทรีสอร์ทนะครับห้องอาหารเช้าโอ้ยอันนี้ก็น่ากินมากครับ ปาท่องโก๋นมข้นสังขยา อันนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ในส่วนของขนมปังต่างๆนะครับครัวซอง ขนมปังแผ่น แจมสับปะรดนะครับเนยเค็ม ในเครื่องปิ้ง นี่จะเป็นอาหารต่างๆนะครับก็มาเลือกตักได้เลย ห้องอาหารเขาใหญ่นะครับ นี่เราก็มา สั่งเกาเหลาหนึ่งถ้วยนะครับ น่ากินมากครับ ว้ ไข่ดาวอยู่ตรงนี้นะครับ ไข่ดาวอยู่ตรงนี้ นี่ก็ ถือเกาเหลาไปให้กุ๊กไก่นะครับ ก็นั่งอยู่ตรงนู้น นี่ครับ นี่ครับเกาเหลา เอาจะได้กินข้าว กินข้าวเช้ากันครับข้าวเช้า นี่ครับตอนนี้เราก็ตักอาหารมาเรียบร้อยนะครับกินง่ายๆครับไม่ใช่อาหารหนัก มีไข่ลวกสองฟองข้าวต้มไก่ผลไม้นะครับเกาเหลา ครัวซองกับแยมสตรอเบอรี่ครับอันนี้ ปาท่องโก๋นะครับมีไส้สังขยาแล้วก็นมข้นไข่ดาวครับแล้วแต่เราจะเลือกไปตักเลยนะอาหารเยอะ ก็นั่งโต๊ะนี้นะครับ ให้ดูวิว นี่บรรยากาศห้องอาหาร